สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาดูผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ในสัปดาห์ที่ 36 กันนะคะ เริ่มกันที่คืนวันศุกร์ที่ 3 พฤษภาคม 2567 ปรากฏว่าลูตันทาวน์เปิดบ้านเสมอกับเอเวอร์ตันไป 1-1 โดยลูตันทาวน์ได้ประตูจากอเดบาโยนาทีที่ 31 ส่วนเอเวอร์ตันได้ 1 ประตูจากจุดโทษของคาเวิร์ดลูวินนาทีที่ 24 ไปดูกันที่คืนวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 ค่ะ อาร์เซนอลเปิดบ้านชนะบอร์นมัธไป 3-0 โดยได้ประตูจากซาก้าที่ยิงจุดโทษนาทีที่ 45 ทรอสซายิงในนาทีที่ 70 และไรซ์ยิงในนาทีที่ 90+7 ในขณะที่ทางด้านของเชฟฟิลด์เปิดบ้านแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-3 นะคะ โดยเชฟฟิลด์ได้ประตูจากเบเรตันดิอาสนาทีที่ 17 ซึ่งเป็นการยิงจุดโทษค่ะ ส่วนฟอเรสต์ได้ 3 ประตูจากฮัสซันโอดอยนาทีที่ 27 และนาทีที่ 65 รวมทั้งอีก 1 ประตูที่ได้ในนาทีที่ 51 ซึ่งเป็นการยิงของเยสค่ะ ขณะที่เบอร์ลี่เปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 1-4 นะคะ โดยทางด้านของเบอร์ลี่ได้ประตูจากดาราโอเชในนาทีที่ 86 ส่วนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ประตูจากวิลสันนาทีที่ 19 ลองสตาฟนาทีที่ 35 กิมาไรส์นาทีที่ 40 และอิซักที่ยิงในนาทีที่ 55 ส่วนคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดกับฟูแล่มเสมอกัน 0-0 ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเปิดบ้านถล่มวูฟแฮมตันไป 5-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ประตูจากทางด้านของฮาแลนด์ค่ะในนาทีที่ 12 ซึ่งเป็นการยิงจุดโทษและในนาทีที่ 35 รวมทั้งนาทีที่ 45+3 นะคะเป็นการยิงจุดโทษเช่นกันและมายิงอีก1ลูกนาทีที่ 54 ปิดท้ายด้วยอัลวาเรสค่ะที่มายิงในนาทีที่ 85 ส่วนทางด้านของวูฟแฮมตันได้ประตูจากวังฮีชานในนาทีที่ 53 จากนั้นไปดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดนะคะสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2023 ถึง 2024 สัปดาห์ที่ 36 สำหรับอาร์เซนอลค่ะนำเป็นจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้นะคะมี 83 แต้มจากการลงแข่ง 36 นัดแมนซิตี้คว้ามาได้อีก 3 แต้มนะคะทำให้ตอนนี้มีอยู่ 82 แต้มตามหลังทางด้านของอาร์เซนอลอยู่เพียงแค่ 1 แต้มและแข่งขันน้อยกว่าอยู่ 1 นัดทำให้ตอนนี้ก็ยังคงมองไม่ออกนะคะว่าใครที่จะสามารถซิลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ไปครองได้แล้วค่ะขณะที่ลิเวอร์พูลอันดับที่ 3 นะคะตอนนี้ 35 นัดมีอยู่ 75 แต้มแอสตันวิลล่าอันดับที่ 4 ค่ะ 35 นัดมี 67 แต้ม สเปอร์อันดับที่ 5 นะคะ 34 นัดมีอยู่ 60 แต้มค่ะ นิวคาสเซิลอันดับที่ 6 นะคะ 35 นัดมี 56 แต้ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะอันดับที่ 7 54 แต้มค่ะ เชลซีอันดับที่ 8 51 แต้ม เวสต์แฮมอันดับที่ 9 นะคะ 35 นัด 49 แต้ม บอร์นมัธอันดับที่ 10 ค่ะ 48 แต้ม ในขณะที่วูฟแฮมตันอันดับที่ 11 มีอยู่ 46 แต้ม ฟูแล่มอันดับ 12 44 แต้มเท่ากันกับอันดับ 13 คือไบรตันนะคะ ส่วนคริสตัลพาเลซอันดับที่ 14 ค่ะ 40 แต้ม เอเวอร์ตันอันดับ 15 37 แต้ม เบรนท์ฟอร์ดอันดับที่ 16 36 แต้มนะคะ นอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับที่ 17 มี 29 แต้ม อันดับ 18 ลูตันทาวน์ 26 แต้มค่ะ เบอร์ลี่อันดับที่ 19 มี 24 แต้ม และเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับที่ 20 มีอยู่ 16 แต้ม คืนนี้นะคะวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 จะลงทำการแข่งขันกัน 3 คู่ค่ะไบรตันเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าในเวลา 20 นาฬิกา และเชลซีจะพบกับเวสต์แฮมในเวลาเดียวกัน ส่วนคู่ดึกสุดของวันอาทิตย์นะคะลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับสเปอร์ในเวลา 22:30 นาที คืนวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม 2567 คริสตัลพาเลซจะพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลา 2 นาฬิกาค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ